เวียร์ถ่ายรูปติดเสื้อผู้หญิง เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์เพราะว่ามีผลงานรวมถึงข่าวๆออกมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าได้จบความสัมพันธ์กับนางเอกสาวเบลล่าราณีไปแล้ว ซึ่งเป็นการพูดคุยและตกลงกันทั้งสองฝ่าย ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่ 3 อย่างที่หลายคนโยงแน่นอน ซึ่งหลังจากที่กลับมาโสดอีกครั้ง เวียร์ก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นอ้อนแฟนๆด้วย เพราะได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองคู่กับตะกร้าเสื้อผ้าพร้อมแคปชั่นว่ารับเด็กส่งผ้าซักไหมครับ ถ้าใช้ใจไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ไปนอนก่อนครับสงสัยง่วง ซึ่งโพสต์นี้ก็ทำเอาแฟนๆโฟกัสผิดจุด เพราะเห็นเสื้อลายเสือดาวที่น่าจะเป็นเสื้อของผู้หญิง ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าในตะกร้ามีเสื้อลายเสือดาวด้วยเฮีย เสื้อใครน่าจะเป็นเสื้อแม่พี่เวียร์นะคะ ดูรูปวันที่ 12 สิงหาคมดูนะ รักเฮียจะอยู่ข้างๆเฮียแบบนี้ตลอดไป แต่ถ้าย้อนไปดูอินสตาแกรมของเวียร์ก็จะเห็นเลยว่าเสื้อเสือดาวนั้นคุณแม่ของเวียร์เคยใส่ตอนที่ไปทานดินเนอร์เนื่องในวันแม่ด้วยกันนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเจอเจ้าของเสื้อแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่สาวที่ไหน แต่เป็นสาวคนสำคัญของเวียร์อย่างคุณแม่นั่นเอง เอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้เวียร์ด้วยนะคะ ตอนนี้แฟนๆก็เอาใจช่วยได้รุ้นด้วยความรักครั้งใหม่ของเฮียอยู่เพราะหลายคนก็อยากจะเห็นว่าสาวที่จะมาดามใจของเวียร์ได้ จะต้องเป็นสาวแบบไหน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เวียร์และเบลล่าสำหรับการ move on และเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ เชื่อว่าคงจะต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่เลย พอทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปีแล้ว และเคยมีแผนเรื่องอนาคตและสร้างครอบครัวด้วยกันด้วย การมาเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ในตอนนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีผลงานปังๆ เอามาให้ติดตามกันตลอด แถมนอกจอก็ยังเป็นที่รักของเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และเป็นที่รักของแฟนๆที่ติดตามมานานด้วย